คำเตือน วิดีโอนี้อาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจจะใช้คำไม่สุภาพ เด็กอายุไม่ถึง สิบสอง ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความสนุกสนานไม่ได้มีเจตนาไม่ดีนะคะ ฝากรับชมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เขาจะมาแนะนำเกมฟันเสมือน หรือว่าเกมถอนฟันนั่นเองเนาะ เกมเนี้ยแบบคล้ายๆเกมแมวเกมหนึ่งอะที่แบบว่าเดี๋ยวเขาค่อยเอาขึ้นให้ดูเนาะ แต่ว่าเนี่ยเรามาดู เฮ้ยมันพูดตามอะกวนตีน เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าเกมเนี้ยเล่นยังไงบ้าง แล้วก็เราว่าเกมเนี้ยเหมาะสำหรับเด็กๆทุกคนเลยเนาะ นี่มันบอกว่าอะไรเนี่ยเข้าห้องน้ำ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะจ๊ะหนู ไปอาบน้ำ ดูเสียงร้องมันดิ <laughs> ใครเล่นเกมนี้นะ เราจะรู้สึกว่าอารมณ์ดีอะ อะ อาบน้ำสักหน่อย จะได้หอมๆ น้องฟันเอ๋ย
ใครเล่นเกมนี้นะเราจะรู้สึกว่าอารมณ์ดีอะอาบน้ำสักหน่อยจะได้
เอ้ยกวนตีนอะ พูดตามอีกแล้ว ไอ้กวนตีนอะ พูดตามอีกแล้ว เอ้ย แมงวันเต็มเลยอะ เอาเช็ดตัวเช็ดตัว ว้าว นี่ แต่ว่าเราจะไม่ดูวิดีโอเนาะ อ่ะยิ้มยิ้ม นี่ แอะ มันเข้ามาอะไรเนี่ย โอเค ว้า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 ไม่รู้อะไรของมันอะ เออ เซ็งเลยแต่งตัวกันหน่อย โอ้ อืม เซ็กซี่เหมือนกันนะเนี่ย ว้าว เอาสีอะไรดีเนี่ย สีแดงดีกว่า หรือว่าสีชมพูดี สีเขียว โอ้ แรงฤทธิ์ เราว่านะ แล้วว่าสีเขียวดีกว่า ใส่ไปเลย เซ็กซี่ ไม่เหมือนใครด้วย <laughs> พูดตามอีกแล้ว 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 <laughs> โอ้ยอยากกินอันนี้เหรอ ไหนมีอะไรให้กินบ้าง กินไป อย่าเรื่องมาก อ้าว งานเข้า โอ้ sorry กินไป อย่าเรื่องมาก โอ้ น่าสงสาร ชอบกินผักเหรอเนี่ย แต่ตู้เย็นมันเปิดยังไงแล้วเนี่ย งานเข้าละ งามไส้ เขาก็เพิ่งมาเล่น แล้วก็มาสอนน้องๆเล่นเลย โอ้ ดี อันนี้ไม่เกี่ยวเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ เติมเงิน แต่ว่าเราคงไม่ได้เติมอ่ะเนาะ เราก็มาหากันต่อ อันนี้ setting อันนี้สามารถเปลี่ยนภาษาได้ด้วยนะ มีภาษาไทยไหมเนี่ย เฮ้ย นี่ไง ภาษาไทย ภาษาไทยกดหนึ่ง มันก็ไม่เห็นมีอะไรเลยเนาะ ลองกินน้ำยานี้ดูไป ว้าว เฮ้ย อย่าตดแบบนี้ น่าเกลียด ไป เอาไปกินผักไป กินไปเลย กินไปอย่าเรื่องมาก เป็นคนแบบ อ่ะ กินน้ำบ้างก็ดีนะ เป็นไง อะไรเนี่ย แลบลิ้นใส่ นี่ อันนี้จะเป็นเลื่อนอาหารเนาะ มีนมด้วย อ่ะ กินนม อ๋อ ไม่ชอบกินนม กินอะไรล่ะเนี่ย อ่ะ หรือว่าอิ่มแล้ววะเนี่ย เฮ้ย น้องอิ่มแล้ว น่าว่าน้องคงอิ่มแล้วแหละ เออ ฮ่าฮ่าฮ่า
น้องอิ่มแล้ว น้องคงอิ่มแล้ว
ไหนปวดอึไม่ใช่เหรอ อ้าว นางไม่ได้ปวดอึ ตกลงนี้ฉันแบบมาทำอะไรเนี่ยกับนางเนี่ย มา มาเข้าหมวดนี้กันเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องทดลองหมอฟัน นี่สำหรับคนที่แบบว่า อยากลองเล่นดูเนาะ นี่มีแบบแปรงฟันด้วยนะ ชิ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 ออกไหมเนี่ย อ่า ขาวขึ้นเยอะเลย นี่สำหรับน้องๆคนไหนแบบชอบนะ ก็ลองมาเล่นกันดูได้นะเนี่ย นี่เรามีแบบเครื่อง เอาพวกหินปูนออก นี่ไง โอ้ไม่เป็นไรนะ คุณหมอมือเบามาก ไม่ต้องห่วงเลย อ่า อ่า ดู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  นี่เป็นไง โอเค ฟันแบบขาวแล้วเนาะ อื้ออีกแล้วเหรอ ไป ไปอื้อกัน <laughs> แหม เลเวลขึ้นแล้วเนาะ
คุณค่ะ
อ้า มันมีวิดีโอด้วยอ่ะ
ขอบคุณนะคะสำหรับแมว
นี่ก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ไปห้องนั่งเล่นกัน เฮ้ย นางมีหลายห้องนะ อันนี้ไม่ใช่ห้องนั่งเล่นนะ อันนี้แบบปรับพื้น โว้ โอ้โห ส้วม ส้วมไฮเทคมากเลยอะ เอาส้วมแบบไหนดีอะเนี่ย จบส้วมแบบเดิมดีกว่าเนาะ อ้อ มีเปลี่ยนสีได้ด้วย แต่ว่าเลเวลเรายังไม่ถึงเนาะ เราก็ยังแบบเปลี่ยนยังไม่ได้เนาะเพื่อนๆ นี่ ใครแบบชอบนะเกมแนวแบบน่ารักน่ารักกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแบบนี้แถมพูดตามด้วย โอ้ เกมนี้จะเป็นเกมแบบว่ามีสาระนิดนึง มั้ง
เกมนี้จะเป็นเกมแบบว่ามีสาระนิดนึง
มันพูดตามทุกคำเลยอะ มา มาเล่นกันเถอะ อ๋อ อันนี้จะเป็นแบบหมวดเกมเนาะ นี่เรามาดูฟังก์ชันเกมกัน ตีเยลลี่ มา จัดการ แตะที่ เจลลี่เนาะ แตะสองครั้ง อ๋อ อันนี้แตะหนึ่งครั้ง อันนี้แตะสองครั้ง อันนี้ดีที่สุดห้ามพลาด โอเค จัดไป รู้เป็นยังไงเนาะ ใครแบบมือเร็วมาเลย จี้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  นี่ เห็นไหมเห็นไหม ฮ่าฮ่า เฮ้ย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 เสียดายอ้าฮ่าหลุดไปแล้วหนึ่งตัวหลุดไป <laughs> สองแล้วอะ แง่จบเกม อ๋อ ตัว เอาใหม่ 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 โฆษณาอีกแล้วอะ ขอปิดเสียงนะ แบบ อ้อ ปิดเลยโฆษณา โอเค มา ต่อจาก ตัวฟันอะ อย่าไปแตะมันนะ ให้แตะตัวเยลลี่อย่างเดียวเนาะ โอ้โห โอ้โห ซึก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  บางทีเขาก็เอาไม่ทันเหมือนกันนะเนี่ย จบเกม นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาทด อ่า โฆษณาเยอะจัง เกมนี้แบบโฆษณาแบบเยอะนิดนึงเนาะเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้ อันนี้เราจะมาดูเกมที่สองของเกมนี้กันเนาะ ว่ามันให้ทำอะไร ฟันกลางปีก ตาย ตายเลย โอ้โห อาถาถาแล้วชีวิตของคนแบบรีวิวเกมเกมนี้ ไม่เป็นไรจ้ะ เราจะ เฮ้ย อย่าดิ ไม่ไม่ไม่ เราไม่อยากดูวิดีโอ อ๋อ ให้เราแบบแต่แต่ อ้า เอ้ย อ๋อ ชนก็ไม่ได้ด้วยนะ โห น่าสงสารชีวิต โฆษณามาอีกแล้ว ใครชอบร้องเพลงนี้มาแอปนี้ได้เลยนะ ออกออกออก ติ๊ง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 โอ้ปุ๊บปุ๊บโอ้ เอาเป็นว่ามันเล่นยากมาก ขออีกรอบนึงแล้วกัน อุตส่าห์มาสาธิตให้น้องๆดูทั้งที โอ้โห
สวัสดีจ้า ใครเข้ามาแล้วพิมพ์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ
ค่ะ ดูสิ โห เซ็งเลยอะ โฆษณาเยอะอะ ต้องรอโฆษณาอีก เอ้ย นี่ได้ประมาณหนึ่งเหรียญแล้วก็จบเกมเนาะ ซึ่ง ซึ่งแบบมีความสามารถในการกดมาก แล้วว่าน้องๆน่าจะแบบกดได้ดีกว่าเรานะ <laughs> ทำไมเกมนี้มันโฆษณาเยอะอย่างนี้เนี่ย
ไม่ทนไม่ไหว
นี่มา เรามาลองดูเกมที่สามของเกมนี้กันเลยเนาะ นี่ มาโอ้แล้ว เอ็กซเรย์ ทำอะไรล่ะเนี่ย เอ็กโอ มาจัดไป โอ้ย เฮ้ย เอาใหม่ ดักฉันเหรอ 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 เย่ เสมอ เป็นไงล่ะ วู้ฮู้ โฆษณามาอีกแล้ว มา เกมนี้เราชอบอะ เกม เอ็ก โอ อะ อ้าว งานเข้าเลย ถ้าอย่างนี้เราก็เสมออะดิ ไม่ เราจะต้องแบบมีบ้างที่เราแบบชนะ ชิบหายละ งานเข้าเลย เสมออีกแล้ว ให้เราก่อนบ้างก็ได้นะ ถ้าอยู่แบบ เย้ เป็นไงล่ะ เราชนะแล้ว อู้ แบบครั้งแรกของการเล่น เอ้ย โฆษณามาอีกแล้ว เนี่ยคือแบบว่าโฆษณาอาจจะเยอะนิดนึงนะเพื่อนๆเล่นเกมเนี้ย นี่เอาออกไปเลย มา โอ เอ็กซ์ นี้เป็นอะไรที่แบบว่าเราชอบมาก เราจะเล่นเพื่อเธอ เราชนะแล้วนะ เย้ จัดไปฮะ เย้ เราชนะอีกแล้วอะ โอ้โห นี่มันเปิดโอกาสให้เราชนะแน่ๆเลย อ้าว เราโง่เอง งานเข้าละ <laughs>
ช้อปปี้ช้อปปี้ Shopee มาแล้วครับ Shopee Shopee Low price
ครั้งหน้าเราก็ต้องแบบเอาให้ได้ เสมอนะจ๊ะ มา ติด โอ เอ็กซ์ ตึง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  เสมออีกแล้วอ่ะ เย้
อ่ะ ซื้อมาให้ใหม่แล้ว
โฆษณาเยอะมากเลย เอาเป็นว่าสาธิตเกม โอ เอ็กซ์ ไว้เพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปดู เกมหมวดอื่นกัน ตื้อตื้อตื้อตื้ ตื้อตื้อตื้อ นี่ อันนี้จะเป็นแบบ ฟัน มา จัดไป ไม่รู้เกมยังไง ลองเล่นดู เอ้ยเอ้ยเอ้ย อ๋อ คล้ายๆเกมเมื่อกี้เลย แล้วเราจะเก็บเหรียญได้ไหมเนี่ย โอ้โห งานเข้า เกมสไตล์นี้คงจะไม่เหมาะกับเราแน่ๆเลย เฮ้ย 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 โอ้โห เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ อ้า ยังเก่ง อืม ยังพูดแบบ โอ้โห ชมตัวเองอยู่แป๊บเดียว ไปแล้วจ้า จ้า หายไปเลยจ้า ได้อยู่สองเหรียญเนาะ เกมนี้เราก็สาธิตไปเพียงเท่านี้ก่อนนะ ในหมวดของอันนี้เนาะ โฆษณาเยอะมากเลยอะ เกมเนี้ย โห อุ๊ย หนังเรื่องนี้น่าดู เดี๋ยวเราค่อยไปดูเนาะ นี่เกมอะไร Snake มา แม่งู เราคือเซียนงู ตาย เราจะตายไหมวะเนี่ย เฮ้ย อ๋อ ดีเนาะ ที่แบบว่า เราแบบไม่ต้องชนกำแพงตายอย่างเงี้ย โอ้ ดีอะ ไม่ชนกำแพงตาย แต่ทำไมมันเลี้ยวไม่ได้แล้วเนี่ย โอ้ย คุมยากมากเลย เราจะสู้เพื่อน้องแอปเปิล หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ย เกือบแล้วอีกนิดเดียว ทำไมเราแบบกดแล้วมันไม่ค่อย มันมี โอ้โห เย้ ลูกแรก เพิ่งได้ลูกแรกเนาะ แบบตั้งใจกดมากอะ โอ้โห นี่ต้องกดแบบปลายๆนะ ตรงปลายๆแบบที่กดเนี่ย ไม่นั้นมันเลี้ยวยากมากเลย วนไปเลยจ้ะ เย้ กว่าจะปรับตัวได้ ชีวิตแม่เจ้าเอ๋ย เกือบตายหลายรอบ นี่ได้แล้วนะจ๊ะ นี่ อี นี่ เราจะไม่ยอมแพ้ในการกินลูกเชอรี่ จัดไป อันนี้อะไรวะเนี่ย โอ้ย ขอโทษนะคะ แบบพูดไม่เพราะนิดนึงเนาะ อันนี้อะไรอันเนี้ย เย้ ได้ละ รู้สึกว่า อุ้ย ชื่นใจชุ่มปอดนิดนึง ตัดไปหนู โอ้โห นี่เริ่มคล่องละ เกมนี้เราเล่นไปเล่นมาเราก็ชอบเหมือนกันนะเนี่ย ตอนแรกๆแบบรู้สึกแบบมันยากมากเลย เกมนี้สงสัยจะเป็นเกมที่เรารู้สึกว่าเล่นนานสุดแล้วมั้ง เราคงไม่กินหางตัวเองตายใช่ไหม เราว่าเราคงไม่ละมั้ง เออ เกมนี้เนี่ยเราว่าเราน่ะ เราอาจจะตายเพราะหางตัวเราเองก็ได้นะ หวาดเสียวมากเลย ว่าแล้วเชียว ถ่ายไม่ทันผิดน่ะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆ
โปรดระวัง ได้เลย ใช่แล้วล่ะค่ะ วันนี้ทีมงานก็จะมาแนะนำเรื่องโรแมนต์แฟนตาซีที่กำลังมาแรงเรื่องใหม่ค่ะ
โฆษณาเยอะมาก
เรื่อง
นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ มา ฟันแอนรัน ลุย ทำยังไงล่ะเนี่ย อ้าว งานเข้าแล้วเราไม่กระโดดอ่ะหนู โอ้ ว้าว ว้าว ตาย ก็ประมาณนี้เนาะ สาธิตใหม่อีกรอบหนึ่ง ตายอีกแล้ว อ้าว งานเข้า ไม่นะ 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 หนังมาอีกแล้ว จึ๊บ จึ๊บ นี่ให้กระโดด อ้าว เราไม่กระโดดแล้วเราก็ตายอะดิ ก็คืออย่าชนในตัวเหลืองอะ อืม ก็จะประมาณนี้เนาะเพื่อน ไหนเรามาดูเกมต่อไป ฟันกระโดด มา จัดไป อ้าว ทำไมเราอายุสั้นอย่างนี้เนี่ย ไม่นะ เอ้ย มาทางนี้บ้างสิหนู โอ้ เจริญ ไม่เคยเล่นเกมไหนแล้วแบบ เศร้าอ่ะ เก็บเหรียญไม่ได้เลย มาทางนี้ มาทางนี้ กระโดด กระโดดเป็นชุดเลยอะ เราไม่ได้เหรียญเลย แอะ ตายแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ให้กระโดดแบบขึ้นไม้อะไรประมาณนี้เนาะ เพราะว่าเพื่อนๆน่าจะชอบนะ โฆษณามาอีกแล้ว เราก็จะเอาโฆษณาออกเนาะ นี่อันนี้ มาอันสุดท้ายแล้ว บานานามาเนีย เป็นเจ้าลิงไปแล้ว อ้าว ยังไม่ทันอะไรเลยตายแล้ว โอ้ชีวิต เอาใหม่ใหม่ใหม่ จุ๊บ โอ้ บานานา นี่ ให้มันรู้ซะบ้างใครกินเก่ง เออ <laughs> งานเข้า <laughs> โอ้ย ตายอีกแล้วเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆ เขาก็ โฆษณาอีกแล้วอะ แบบโอ้โห จ้าสวย โอเค กดออกนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นหมวดเล่นบันเทิงก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆ ไหนดูหมวดกระเป๋าหน่อยสิ นี่ ถ้ากดที่กระเป๋าก็เหมือนเมื่อกี้เนาะที่เราทำให้เพื่อนๆดูอะ อันดับแรกนะ แปรงก่อนเลย เพราะฟันมันเหลืองมาก เราต้องแปรงนะจ๊ะ แปรงให้มันสีขาวๆเนาะ เราว่าเกมนี้มันดีนะสำหรับเด็กที่แบบอยากเป็นทันตะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แบบทดลองเล่นไปดูก่อนเนาะ เผื่อได้เป็นคุณหมอรักษาฟัน โอ้ดี เป็นทันตแพทย์ นี่ดูแลความสะอาด จึ๊บ นี่ เอาคราบพวกนี้ออกเนาะ คราบหินปูนเนี่ย นี่ เป็นไงล่ะ อันนี้ อันนี้คราบหินปูนหรือฟอง น่าจะฟองนะ อันนี้เอาออก น่าจะคราบหินปูนแหละเมื่อกี้ อันนี้น่าจะเป็นแบบว่า ฟันผุเนาะ ต้องเอาออกเนาะ นี่ อันนี้ดูดน้ำนิดนึง อืม เป็นไงล่ะ เราดูแลฟันดีมาก เป็นเกมแบบง่ายๆ แต่ว่ารู้สึกว่าเล่นแล้วก็สนุกดี นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ หมดแล้ว ไปดูหมวดห้องนอนกัน เขาไม่ได้พามาดู เย้ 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 ไม่มีอะไรทำอะ แกล้งมันดีกว่า ให้นางนอนไป นอนจ้ะน้อง โยนทิ้งดีกว่า อันนี้จะเป็นหมวดห้องนอนเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆ ถ้าว่ายังไงเขาก็ขอจบคลิปแนะนำเกม ฟันเสมือนหรือเกมถอนฟันไว้เพียงเท่านี้นะ ถ้าว่างๆก็มาช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ ที่จะทำคลิปต่อไปด้วยนะ ยังไงวันนี้เขาก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆมากที่มาดูเนาะ
ขอบคุณเพื่อนๆมากที่มาดูเนาะ
ช่วงสนับสนุนสินค้าเนาะ ถ้าใครสนใจสติกเกอร์ลายของเขาเนี่ย ก็สามารถยิง คิว อาร์ Code สั่งซื้อได้เลยเนาะ ซึ่งจะมีให้เลือกแบบหลายแบบบ้าง แต่ว่าช่วงเนี้ยเขาก็ค่อยๆทยอยลงเนาะ เพราะว่าลงไม่ทันจริงๆเนาะ ถ้าใครชอบก็ลองเข้าไปสั่งซื้อได้นะ สำหรับคนที่แบบอุดหนุนเขาไปแล้วเขาก็ขอขอบคุณมากๆเลยเนาะ ที่แบบอุตส่าห์แบบมาซื้อเนาะ ซึ่งสติกเกอร์ลายเนี่ยที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยเขาวาดเองเนาะ ก็ถ้าใครชอบก็ช่วยอุดหนุนเขาด้วยนะ แต่ถ้าไม่ได้สนใจหรือว่าอะไรก็ไม่เป็นไรเนาะ ยังไงก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ ขอบคุณมากๆค่ะทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะ